ซึ่งถ้าไม่รู้ความลับอันนี้เนี่ยนะจะไปดูแลสุขภาพ จะไปแก้ปัญหาใดๆแก้ปัญหาใจทุกข์กายเรื่องร้ายอะไรอะไรมันล้มเหลวหมดนั่นแหละมันไม่มีอะไรสำเร็จสักอันหรอกมันไม่มีอะไรสำเร็จสักอันหรอกมันล้มเหลวทุกอัน อยากเป็นคนล้มเหลวทุกอันไหมล่ะ ฮะ อยากเป็นคนล้มเหลวทุกด้านไหมล่ะ ถ้าอยากเป็นคนล้มเหลวทุกด้านนี่มีวิธีนะ อย่าเรียนรู้อริยสัจสี่ที่ถูกตรงเท่านั้นแหละนะ รับประกันคุณภาพ คุณจะเป็นคนที่ล้มเหลวทุกด้าน ในที่สุด <laughs> จะประสบแต่ความทุกข์ อยากประสบความล้มเหลวในการแก้ปัญหาทุกข์ของชีวิตไหมล่ะ นะ ถ้าอยากได้อย่าเรียนรู้อริยสัจสี่ แต่ถ้าอยากประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาทุกข์ แก้ปัญหาความเดือดร้อนทุกด้าน นะประสบความสำเร็จในการสร้างสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ในทุกด้าน ที่ยอดเยี่ยมที่สุด จง เรียนรู้อริยสัจสี่ให้ดี พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้จงเรียนรู้อริยสัจสี่ให้ดี นี่คือเส้นทาง ที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์อย่างดีเยี่ยมที่สุดในโลกเลย นะ เรามาเรียนรู้พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะ มาดูปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ตอนที่ท่านเป็น พระพุทธเจ้าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญอยู่ยี่สิบอสงไขยเศษแสนกัปนับล้าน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 ปีไม่ถ้วนนะ อสงไขยหนึ่งนี่เท่ากับมหากัปคือนับกัปไม่ถ้วน กัปหนึ่งคือนับล้านปีไม่ถ้วน พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเนี่ยโอ้โหนับล้านปีไม่ถ้วนเลย นับล้านปีไม่ถ้วนเลย นะเรียนรู้ความจริง ของ การปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ จนมาเป็นพระพุทธเจ้าก่อนจนมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่ท่านจะออกบวชเป็นพระพุทธเจ้านี่ท่าน เรียนจบปริญญาเอกสิบแปดสาขานะ ทุกสาขาเรียนหมดหนึ่งในนั้นก็คือสาขาแพทยศาสตร์ท่านก็เรียนจบ สาขาการปกครองสาขากสิกรรมสาขาอะไรท่านเรียนหมดทุกอย่างอะทุกด้านหมด ไม่มีอะไรที่ท่านไม่เรียน จบปริญญาเอกทุกสาขาคือสูงที่สุดแล้วในสาขานั้นนะไม่มีใครเทียมเท่าแล้วท่านจบหมดทุกสาขา เพราะฉะนั้น ในทางโลกนี่ท่านเรียนรู้รอบด้านหมดแล้วไม่ได้สงสัยอะไร และท่านก็รู้ว่า มันไม่พ้นทุกข์ ท่านก็เลยไปเรียนทางธรรม นะแสวงหาทางพ้นทุกข์ แล้วท่านก็พบว่าโอ้นี่แหละอริยสัจสี่ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ เอเสวมัคโคนท่านโย ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นทางอื่นไม่มีที่จะพาพ้นทุกข์คืออริยสัจสี่ เรียนรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์คือสัมมาอริยมรรคมีองค์แปด เป็นทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ ไม่มีอื่นจากนี้ นะนี่คือสิ่งที่ ดีเยี่ยมที่สุดที่เราจะมาเรียนกันในหลักสูตรสิบวันนี้แหละนะสิบวันเราก็จะเรียนอันนี้แหละ นะเรียนกันให้ชัดเจน นะให้ชัดเจนให้แจ่มแจ้งเท่าที่เราจะมีปัญญา นะเท่าที่เราจะมีโอกาสจะมีปัญญาที่จะเรียนได้ นะ เราก็มาเรียนรู้แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก นะเอาธรรมะ มาต่อยอด นะแพทย์แผนไทยของเราให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป นะ จน โอ้โหสามารถแก้ปัญหาทุกใจทุกกายเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวลได้ เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัส นะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ท่านนี่เป็นแพทย์ที่สามารถผ่าตัดทุกทั้งหมดทั้งมวลออกจากชีวิตได้ นี่แหละเราก็จะเป็นแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกที่สามารถผ่าตัดทุกทั้งหมดทั้งมวลออกจากชีวิตได้ นะ มันเป็นวิชาผ่าตัดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลย อาจารย์ก็ไม่เห็นวิชาผ่าตัดอะไรที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ สามารถผ่าตัดทุกทั้งหมดทั้งมวลออกจากชีวิตได้นี่ ยิ่งใหญ่จริงๆเลย นะยิ่งใหญ่จริงๆเลย นี่พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนะ นะไม่ใช่ว่า นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีในพระไตรปิฎกในเสละ นะเสละเถระคาถา นะพระพุทธเจ้าตรัสเลยท่านนี่เป็นหมอเป็นแพทย์เป็นหมอที่ผ่าตัดทุกทั้งหมดทั้งมวลออกจากชีวิตได้ นะ นี่คือสุดยอดที่สุดเลย นะ ท่านบอกท่านผ่าตัดลูกศร นะคือตัณหา นะลูกศรคือกิเลส อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลออกไปจากชีวิตได้ นะนี่คือสุดยอดที่สุดขององค์ความรู้ที่น่าเรียนรู้ที่สุดในยุคนี้ นะในทุกยุคทุกสมัยอ่ะอาจารย์ว่าไม่มีอะไรยอดเยี่ยมกว่าวิชาสามารถที่จะเป็นหมอผ่าตัดทุกทั้งหมดทั้งมวลออกจากชีวิตได้ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้ผ่าตัดทุกทั้งหมดทั้งมวลออกจากชีวิตได้ ท่านเรียกว่าวิชาอริยสัจสี่ นะ วิชาอริยสัจสี่วิชาดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้ นะ ท่านจึงตรัสในเจลสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ว่า ให้รีบเพียรตรัสรู้เหมือนรีบดับไฟบนศีรษะ พระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้แล้วควรจะกระทำอย่างไร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นะ เมื่อผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้แล้ว ควรจะกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอย สติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อดับผ้าหรือศีรษะนั้นดับไฟที่ไหม้ผ้าหรือศีรษะนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลาย บุคคลพึงวางเฉย ไม่ใส่ใจถึงผ้าหรือศีรษะที่ถูกไฟไหม้ แล้ว พึงกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอยสติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อตรัสรู้ อริยสัจสี่ที่ยังไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริง อริยสัจสี่เป็นไฉนคือ ทุกขาอริยสัจทุกข์ นะทุกใจที่มีกับสภาพต่างๆ ความกลัวกังวลหวั่นไหว ในสภาพต่างๆนั่นเองเพราะว่าทุก ทุกกายกับเรื่องร้ายนี่ท่านก็ยังไม่ไม่ถือว่าเป็นทุกอริยสัจนะเนี่ย ทุกกายกับไฟไหม้หัวนี่เป็นตัวแทนของทุกกาย ไฟไหม้ ของเรื่องถือว่าเป็นทุกอริยสัจท่านบอกมันจะไหม้หัวไหม้ผ้าช่างหัวมัน มันไม่ใช่ทุกอริยสัจ ทุกกายกับเรื่องร้ายไม่ใช่ทุกอริยสัจไม่ใช่ทุกที่ประเสริฐอะไรไม่ใช่ ทุกที่จะต้องเรียนรู้อะไรมากมายหรอกมันยังยัง ยังไม่ใช่ทุกอริยสัจ ยังไม่ใช่การเรียนรู้ทุกที่ประเสริฐ การเรียนรู้ทุกที่ประเสริฐก็คือทุกใจที่มีกับไฟไหม้หัวไหม้ผ้านั่นแหละ นะ มันกลัว กลัวไฟไหม้หัวกลัวไฟไหม้ผ้ากลัวโรคกลัวเรื่องร้ายแง่นั้นเชิงนี้นั่นแหละนี่คือทุกข์ที่ต้องเรียนรู้แล้วก็กำจัดให้ได้ก่อน ทุกข์จากความกลัวกังวลหวั่นไหวนี่ต้องกำจัดให้มันได้ก่อนกำจัดได้เสร็จแล้วก็นั่นแหละจะกำจัดทุกข์กายเรื่องร้าย ก็ค่อยไปจัดการหรือทำไปคู่กันก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ที่ต้องเน้นหนักคือต้องเน้นหนักในการกำจัดความกลัวกังวลหวั่นไหวให้ได้ก่อน ในโรคในเรื่องร้ายต่างๆนั่นแหละ มันมีเหลี่ยมไหนมุมไหนที่ชีวิตยังมีความกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนะ นะกำจัดให้มันได้ก่อนท่านว่างั้นนะเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าไม่กำจัดมันนะ มันกำจัดเรา มันจะทำให้ เราล้มเหลวในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลก มันจะทำให้เราทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลก แล้วก็เกิดปัญหาทั้งหมดทั้งมวลชนิดแก้ไม่ได้พระเจ้าว่าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วมันจะแก้ไม่ได้ กำจัดทุกข์อันนี้ก่อน นี่แหละทุกขาอริยสัจก็ต้องเรียนรู้นะ มันเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกทุกข์ใจ นะทุกข์จากความกลัวกังวลหวั่นไหวนี่แหละไม่สบายใจ นะทุกข์ใจเนี่ย นะนี่คือทุกข์อริยสัจเรียนรู้มันกับเรื่องไหนเรื่องไหนที่มันเผชิญเข้ามาณปัจจุบันนั่นแหละ ทุกขสมุทัยเหตุแห่งทุกข์พระพุทธเจ้าก็ตรัสเหตุแห่งทุกข์ก็คือความอยาก มันทำให้เกิดความกลัวกังวลหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราต้องกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากให้ได้นั่นนะ นะเรารู้แล้วกลัว ที่จะไม่ได้ตามที่อยากนั้นมันทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเหตุแห่งทุกข์เป็นสุขทุกขสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ นะก็คือตัณหาพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นะสภาพดับทุกข์นิโรธ นะทุกขนิโรธอริยสัจ นะทุกขนิโรธาอริยสัจสภาพดับทุกข์ก็คือ ดับความกลัวให้ได้ นะดับความอยากให้ได้ ดับความอยากให้ได้ ดับความกลัวให้ได้ ทุกขาอริยสัจ ทุกขนิโรธาอริยสัจสภาพดับทุกข์คือดับความกลัวให้ได้ ตัวชีวิตยังมีความกลัวอะไรอยู่ดับความกลัวให้ได้เพราะความกลัวมันเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุด และมันทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลต่อไป นะดับความกลัวให้ได้ กลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากนั่นแหละ ต้องกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากให้ได้ จึงจะดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้ กล้าปุ๊บก็หมดทุกข์ใจเลยทุกข์กายเรื่องร้ายใหม่ก็หมดไปหมด แล้วมีแต่วิบากดีเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามโหดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปแก้โรคแก้เรื่องร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย นะ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็วิธีปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง นะมรรคมีองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิมีความรู้ความเห็นความเข้าใจให้ถูกต้อง นะ ว่าทุกข์มันเกิดจาก ตัณหา ตัณหามันทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลอย่างไร ทำความเข้าใจให้ถูกต้องแล้วหมดตัณหานั้นมันพ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลอย่างไร ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ความกลัว มันทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลอย่างไร กลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากนะมันทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลอย่างไร การกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากทำให้ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลหมดไปอย่างไรก็ทำความเข้าใจให้ชัด แล้วก็คิดพูดทำ นะประกอบกิจกรรมการงานภาคเพียรมีสติปฏิบัติอย่างตั้งมั่นให้ถูกต้องนั่นแหละ ก็จะพ้นทุกข์เลย เราก็กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากเท่านั้นแหละชีวิตพ้นทุกข์เลย จากนั้นก็ไปทำสมดุลร้อนเย็นสมดุลเหตุการณ์ก็ทำได้ดีไปหมดเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก โอ้ เป็นวิบากดีต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาล จะไปทำอะไรก็ดีไปหมดดีขึ้นทุกภพทุกชาติ <laughs> ดีไปหมดเลย นี่คือสุดยอดที่สุดที่พระเจ้าตรัสรู้ ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เหตุแห่งทุกข์นี้สภาพดับทุกข์นี้วิธีดับทุกข์จบสูตรที่สี่ นะก็ต้องเรียนรู้ให้ชัดนะเรียนรู้อริยสัจสี่ให้ชัดเจน นะ พระพุทธเจ้าตรัสถึงอริยสัจสี่นี่ท่านตรัสว่าโอ้โหเป็น เป็นประธานแห่ง ความพ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ นะอริยสัจสี่นี่ นะ เล่มที่สิบเก้า นะ เล่มที่สิบเก้าข้อที่ เอ๊ะรู้สึกเป็นข้อที่หนึ่งที่สองนี่นะ ท่านตรัสถึงเอามาดูอวิอวิชชากันดีกว่า เอามาดูอวิชชาว่าอะไรคือวิชชาอะไรคืออวิชชาแล้วท่านตรัสว่าวิชชาหรืออวิชชาเนี่ยจะนำ อะไรมาให้ชีวิตนะ นะ ในเล่มที่สิบเก้า เอาอย่างนี้กันดีกว่าในเล่มที่สิบเก้านี่แหละแล้วเราเข้ามาเฉลยว่าวิชาวิชาคืออะไร เล่มที่สิบเก้า นะข้อที่หนึ่งนะไล่ข้อที่หนึ่งไปเลยนะ เรามาดูเล่มนี้เนี่ยนะ เราจะได้รู้ว่าเวลาชีวิตจะแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่อะไร มันจึงจะไม่เสียเปล่าไม่สูญเสียเวลาเปล่าๆนะชีวิตเราจะไม่สูญเสียเวลาเปล่าๆมันจะประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะ เราจะลองเริ่มต้นจาก